คำว่า很多กับคำว่า许多ใช้ต่างกันยังไง วันนี้เรามาดูกันนะครับ โดยเรามาเริ่มจากจุดเหมือนกันก่อนนะครับ ก็คือจุดที่ตอนที่เอาคำว่า许多กับคำว่า很多ไว้ข้างหน้าคำนามเพื่อขยายคำนามแสดงถึงการมีปริมาณที่เยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่น这里有许多人กับ这里有很多人สามารถใช้แทนกันได้นะครับความหมายเหมือนกันนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อแตกต่างนะครับ เริ่มจาก许多ก่อนคำว่า许多เนี่ยเป็นคำคำเดียวกันนะครับไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะครับ แล้วก็คำว่า许多เนี่ยมันก็จะทางการกว่าคำว่า很多ส่วนใหญ่ถ้าเราเขียนเป็นภาษาเขียนเราก็จะใช้许多มากกว่า很多นะครับ แต่ว่านอกจากนั้นนะครับ มันก็จะเอาไว้หน้าคำนามเนาะส่วนคำว่า很多เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไว้หน้าคำนามเสมอไปนะครับ วิธีการใช้很多มันหลากหลายกว่า许多มากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น他吃的很多他吃的很多ก็จะแปลว่าเขากินได้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้很多ไว้ด้านหลังได้ แต่ใช้许多ไม่ได้นะครับ หรือว่า今天没来上班的人很多今天没来上班的人很多ก็จะแปลว่าวันนี้คนที่ไม่มาทำงานเยอะมากนะครับ จะเห็นว่า很多เนี่ยไว้ด้านหลังเลย ซึ่งคำว่า许多ไม่สามารถใช้ในกรณีแบบนี้ได้ และอีกกรณีหนึ่งที่เราใช้很多ได้แต่许多ไม่ได้ก็คือการใช้很多เดี่ยวๆ ยกตัวอย่างเช่น今天的人多吗今天的人多吗วันนี้คนเยอะไหม เราสามารถตอบว่า很多很多ก็คือเยอะมากได้ แต่เราไม่สามารถบอกว่า许多ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง很多กับ许多นะครับ อยากรู้คำไหนอีก คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ